คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าเก่าแก่ ที่ชาวบ้านในต่างจังหวัดภาคอีสานยังพูดถึงกันอยู่ มันคือป่าช้าของหมู่บ้านโบราณที่มีคำสาปแปลกประหลาด ใครที่เดินผ่านป่าช้าในยามค่ำคืน ห้ามหันกลับไปเมื่อถูกเรียกชื่อ เพราะเสียงนั้นอาจไม่ใช่เพื่อนที่คุณเดินมาด้วยก็ได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน กลุ่มวัยรุ่น5คนกำลังเดินกลับบ้านหลังไปดูหมอลำงานวัด พวกเขาต้องผ่านป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน ทางลัดที่สั้นแต่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงทึบ เงียบจนได้ยินเสียงลมเสียดใบไม้ ตอนแรกทุกคนก็เดินกันเงียบๆ เพราะต่างก็รู้เรื่องเล่าขาน ว่าป่าช้าแห่งนี้เคยเป็นที่ฝังศพชาวบ้านตายโหง ทั้งคนฆ่าตัวตายและคนประสบอุบัติเหตุ ใครผ่านตรงนี้มักเล่าต่อว่า เห็นเงาคนยืนใต้ต้นโพ หรือได้ยินเสียงสวดศพดังมาจากในดงไม้ ทันใดนั้น ชายคนหนึ่ง ชื่อก้อง ได้ยินเสียงเพื่อนเรียก เขาหันซ้าย หันขวา แต่เพื่อนทุกคนเดินอยู่ข้างหน้า ไม่มีใครปากขยับเลย แม้แต่คนเดียว ก้องเริ่มใจคอไม่ดี แต่กติกาของหมู่บ้านชัดเจน ห้ามตอบและห้ามหันหลังกลับ ไม่งั้นวิญญาณในป่าช้าจะตามไปเป็นเพื่อนแท้ไปตลอดกาล ทั้ง5คนเริ่มเร่งฝีเท้า แต่เสียงก็ยังตามมาเรื่อยๆ ไอ้ก้อง รอด้วย ก้อง มันดังชัดขึ้นทุกทีเหมือนอยู่ด้านหลังแค่ไม่กี่ก้าว ก้องพยายามกลั้นใจเดินต่อ แต่หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออก แล้วก้องก็ทนไม่ไหว เขาหันกลับไป ทันใดนั้นเขาเห็นเป็นหน้าเพื่อนจริงๆ ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น แต่ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ดวงตาแดงเรื่อเหมือนแสงถ่านไฟ คืนนั้น ก้องไม่ได้กลับบ้าน เช้ามา ชาวบ้านเจอศพเขาอยู่ที่โคนต้นโพใหญ่ในป่าช้า สภาพเหมือนคนหัวใจวาย ตาเบิกโพลง มือกำดินแน่น เหมือนพยายามจะหนีอะไรบางอย่าง นี่คือตำนานป่าช้าที่เปลี่ยนเสียงเพื่อน และคำถามคือ ถ้าเสียงนั้นเรียกชื่อคุณขึ้นมา คุณจะกล้าหันกลับไปไหม โปรดติดตามจ้อกับ AI เรื่องเล่าที่จะตามหลอกทุนแม้ปิดคลิปไปแล้ว